ครับผมวันนี้ผมมีแอปพลิเคชันตัวใหม่ล่าสุดนะครับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดผมแนะนำให้ดาวน์โหลดติดเครื่องเอาไว้นะครับตัวนี้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับแล้วก็ได้รับการสแกนว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ปลอดภัย สามารถทำเงินได้ใน TrueMoney Wallet นะครับถอนเงินในรูปแบบของ TrueMoney Wallet ได้เลย การทำงานของตัวนี้นะครับเหมือนเป็นการดูคลิปวิดีโอสั้นๆ ง่ายๆนะครับใน YouTube Short หรือใน TikTok ส่วนวิธีการและขั้นตอนการทำเงินเป็นอย่างไรเดี๋ยววิดีโอนี้ไปชมกันเลยดีกว่าครับ สมาชิกใหม่จะได้รับเงินถึง สามหมื่น นะครับ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้เลย จากนั้นเราก็เข้าที่ Play Store นะครับ เราก็อัปโหลดให้เรียบร้อยนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะเริ่มจากการดู interface ของแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ จะมีแถบบาร์แสดงผลอยู่ ห้า บาร์สถานะนะครับ บาร์แรกนะครับ ผมจะแนะนำเป็นในส่วนของฉันก่อนนะครับ เมื่อเพื่อนสมาชิกกดเข้ามานะครับ ก็จะพบกับหน้าต่างเมนูสถานะต่างๆนะครับ ที่แสดงผลเป็นภาษาไทย เราสามารถที่จะเริ่มต้นเข้าระบบได้นะครับ เรากดเข้าระบบได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วมันจะมีในรูปแบบของการเข้าระบบอยู่ทั้งหมด สาม รูปแบบนะครับ นั่นก็คือในส่วนของ Facebook นะครับผม แล้วก็ Google นะครับ แล้วก็ด้วยวิธีอื่น พอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รับเงินฟรีๆเลยนี่นะครับ ผมได้มาแล้ว สามหมื่น นะครับ เพื่อนสมาชิกสามารถที่จะนำเงินตรงนี้นะครับ ไปทำอะไรต่อได้บ้าง เดี๋ยวไปชมวิดีโอสำหรับใครนะครับ ที่เงิน สามหมื่น แต้มตรงนี้มันยังไม่เข้านะครับ สามารถที่จะเข้ามารับเงิน สามหมื่น ได้นะครับ โดยการใส่รหัสเชิญนะครับ ผมจะทิ้งรหัสเชิญเอาไว้ที่หน้าจอเอาไว้ให้นะครับ แต่ถ้าเงินของใครเข้าแล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาใส่รหัสเชิญครับสำหรับในขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการสร้างรายได้นะนะครับ มาที่เมนูแรกก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นของหน้าบ้านนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีวิดีโอนะครับต่างๆที่เราสามารถที่จะดูได้แบบง่ายๆนะครับ ก็เป็นวิดีโอสั้นๆ เหมือนกับ YouTube Short นะครับ เหมือนกับ TikTok เมื่อเรากดเข้ามาในวิดีโอสั้นแล้วนะครับ เราก็จะสามารถดูวิดีโอที่เราชอบได้นะครับ ตรงนี้จะมีสเกลวัดนะครับ ซึ่งสเกลเนี่ยจะนับเวลาถอยหลังให้กับเรานะครับ เมื่อมันหมุนครบกำหนดแล้ว เราจะได้แต้มเพิ่มมากขึ้น ยิ่งเราดูมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะได้แต้มสะสมมากยิ่งขึ้น ก็สะสมเหรียญไปนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะดูเพิ่มเติมนะครับ ด้านล่างนี้มันจะมีบอกในส่วนของตอนนะครับ ต่างๆ เราสามารถกดเข้ามาดูตอนต่างๆ ได้ ซึ่งถ้าเราชื่นชอบวิดีโอนี้มันก็จะมีตอนต่างๆ ให้เราดูตอนที่หนึ่ง ตอนที่สอง ตอนที่สาม ตอนที่สี่ ตอนที่ห้า แล้วแต่ว่าเราจะกดดูอย่างไรต่อไปนะครับสำหรับเมนูที่สองนะครับก็จะเหมือนเมนูแรกนั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นวิดีโอที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็นวิดีโอที่เป็นประมาณว่าพรีเมียมนะครับ แล้วก็มีผู้ติดตามค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ระบบเนี่ยมีการแนะนำให้กับเรานะครับ ก็จะเป็นวิดีโอที่เหมือนกับประมาณว่าหนังสนุกนะครับ ใหม่ล่าสุดประมาณนี้นะครับผมต่อไปนะครับเมนูที่สามนะครับ ถ้าเรากดเข้ามาในเหรียญตรงนี้นะครับ จะเห็นวันคำว่าคำเชิญ เรากดเข้ามาได้เลยนะครับผมเมื่อเรากดเข้ามาในเหรียญแล้วนะครับ เราก็จะพบกับว่าคำเชิญเพื่อนนะครับ เราสามารถที่จะมีสิทธิ์รับดูที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น แต้มเลยทีเดียวนะครับ เราสามารถส่งลิงก์คำเชิญให้กับเพื่อนสมาชิกได้ หรือเราสามารถมากดรับรางวัลที่นี่ได้นะครับ ในทุกๆวันเลย ทีนี้นะครับก็ใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถที่จะเลื่อนลงมาด้านล่าง มันก็จะมีบอกนะครับในส่วนของรายละเอียดการแนะนำการเชิญเพื่อนสมาชิกนะครับว่าเราจะได้แต้มเท่าไหร่เชื่อว่าทุกท่านทุกคนนะทำได้ไม่ยากหรอกครับอันนี้สามารถที่จะทำได้ทุกคนเลยเนาะส่วนตรงนี้อีกนิดนึงนะครับอันนี้เป็นกล่องรางวัลฟรีๆเลย สามารถกดรับได้ทุกๆสามชั่วโมงนะครับถ้าเรากดแล้วนะครับมันก็จะมีการนับถอยหลังนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะกดรับรางวัลห้าร้อยคะแนนแบบนี้ได้เลย ทีนี้นะครับอีกจุดหนึ่งที่ผมจะบอกเพื่อนสมาชิกในการสร้างรายได้ก็คือเมนูคำว่างานนะครับมันจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับอย่าหลงเนาะกดเข้าไปนะครับมันก็จะมีในส่วนของการทำรายได้นะครับสะสมคะแนนการดูวิดีโอ ถ้าเราดูวิดีโอได้คะแนนเท่านี้ เราก็สามารถมากดเช็คอินรับได้เลยนะครับมันก็จะมีบอกเป็นประมาณว่าภารกิจเราเท่าไหร่นะครับเราสามารถที่จะทำได้เท่าไหร่ มันก็จะมีในส่วนของงานประจำวันนะครับก็เป็นภารกิจประจำวันเพื่อที่จะรับเงินรางวัลฟรีๆอย่างตรงนี้นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทฟรีๆเลย ถ้าเราสามารถดูวิดีโอได้ตามเขา หรือทำภารกิจได้ตามเขานะครับผมก็รับเงินไปฟรีๆเลย หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนี่นะครับผมต่อไปนะครับคือเมนูที่สี่นะครับตรงนี้จะมีเขียนว่าโปรดทราบครับผมเมื่อเรากดเข้ามาแล้ว ตรงนี้จะเหมือนกับว่าเราเซฟวิดีโอที่เราชื่นชอบเอาไว้ดูในคราวถัดไปนะครับเช่นถ้าเราชอบวิดีโอเรื่องใดเราก็กดที่เครื่องหมายบวกได้เลยนะครับผมแล้วเราก็กด add วิดีโออันนั้นเอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้ดูในครั้งต่อไปนะครับผมและตรงนี้นะครับอีกหนึ่งช่องทางสามารถกดง่ายๆคลิกเพื่อที่จะรับนะครับมันก็เหมือนกับปุ่มที่สามนะครับก็เหมือนกับปุ่มรับเหรียญนะครับตรงนี้ก็คือถ้าเราสำเร็จภารกิจแล้วสามารถที่จะมารับเหรียญได้แบบง่ายๆอีกหนึ่งช่องทางสำหรับเรื่องสำคัญนะครับในอย่างสุดท้ายนะ <laughs> เมนูที่ห้านะครับผมในเรื่องของการถอนเงินนะครับผมซึ่งการถอนเงินนั้นนะครับเป็นเรื่องสำคัญสำหรับการทำงานทำเงินออนไลน์นะครับตัวนี้ก็จะมีการถอนเงินได้ในรูปแบบของ TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็ PayPal นะครับส่วน TrueMoney Wallet นะครับก็ถอนได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยจนถึงสี่ร้อยบาทนะครับ PayPal ก็จะมีหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทนะครับผมสำหรับยอดเงินนะครับ TrueMoney Wallet นะครับตรงนี้เฉพาะตรงนี้นะครับผมสิบบาทเนี่ยจะถอนได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับแต่เมนูอื่นนะครับสามารถถอนได้หลายครั้งนะครับจะเป็นหนึ่งร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทแล้วก็สี่ร้อยบาททั้ง สองสาม ตัวเลือกนี้นะครับจะถอนได้เมื่อเราสะสมคะแนนครบเราสามารถถอนได้ไม่จำกัดครั้งครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเล่นแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับใครที่เป็นสายดูหนังนะครับสายบันเทิงที่เบื่อในการเล่นเกมนะครับชื่นชอบในการดูภาพยนตร์จีนนะครับหรือซีรีส์เกาหลีก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวมันก็จะมีในส่วนของนวนิยายด้วยนะครับซึ่งนวนิยายนั้นเราก็สามารถเข้าไปอ่านได้แต่ทีนี้ตรงนี้ผมไม่สามารถเปิดโชว์ให้ดูได้นะเพราะว่ามันยังเป็นแอปที่ไม่อนุญาตให้เราอัดหน้าจอนะครับเป็นลิขสิทธิ์ของเขาถ้าใครที่ชื่นชอบนวนิยายนะครับก็เข้ามาอ่านได้นะคอมเมนต์ก็บอกหลายๆคนเนี่ยบอกว่านิยายเนี่ยดีมากๆนะครับแล้วก็สนุกมากๆหลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยชื่นชมกันโอเคครับผมยังไงถ้าชื่นชอบนะครับก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะแล้วพบกันใหม่ครับ อี พี ถัดไปวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับสำหรับสมาชิกที่ต้องการร่วมกิจกรรมรับโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet ทุกวันนะครับสามารถติดตามได้ใน Telegram ใครที่ยังไม่มีโปรแกรม Telegram สามารถดาวน์โหลดที่ App Store และ Play Store ได้นะครับพิมพ์ว่า Telegram แล้วทำการติดตั้งได้เลยครับ เมื่อเราทำการติดตั้ง Telegram แล้วนะครับกดสแกนเพื่อที่จะหากลุ่มการทำเงินและรับโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับกดคำว่า add แล้วก็ K ตัวใหญ่ A B นะครับ แอดเก็บทูนะครับมีสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกจะเป็นแอดเก็บทรูนะครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเก็บโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับและอีกกลุ่มหนึ่งแอดเก็บตังค์นะครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เอาไว้แลกเปลี่ยนข่าวสารนะครับแล้วก็แบ่งปันงานที่จะสร้างรายได้สร้างเงินออนไลน์ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอในครั้งถัดไป ใน อี พี นี้นะครับจะต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป วันนี้สวัสดีครับ